สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะมาชมสมเด็จนะฮะสมเด็จเนื้อโลหะนะครับของวัดปริวาสนะครับ ราชสงครามนะครับ อ่าก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ปีสามเก้านะครับ ของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สภาพก็อ่า อย่างที่เห็นเลยนะครับ เขียวๆนี่คือคราบเหงื่อคราบอะไรนะเห็นไหมฮะแกะออกมาจากกรอบนะครับ อ่าเขาไม่ได้ใส่กรอบพลาสติกนะเขาใส่กรอบอ่าธรรมดานะกรอบสแตนเลสธรรมดานะครับ คราบเหงื่อคราบน้ำก็เข้าไปได้นะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะเห็นไหมฮะ อ่าก็จะเป็น องค์สมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีครอบแก้วนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะก็ สวยงามเลยนะครับ พุทธศิลป์อ่ะโฟกัสหน่อยครับ โอเค โฟกัสแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะคมชัดเลยนะ ตรงนี้เห็นไหมมีเส้นตรงนี้เลยนะครับ ชัดๆเลยนะ ก็มีจุดตรงนี้นะฮะ เห็นไหม เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นเหรียญปั๊มนะครับ นี่โฟกัสแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เอามาให้ชมความสวยความงามนะฮะ แต่เหรียญนี้ไม่ค่อยสวยนะครับเอามาให้ชมความคมดีกว่าครับ นี่ของหลวงพ่อสมชายนะครับ ดีทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือหรือว่าเป็นเหรียญของท่านนะครับ หรือเป็นวัตถุมงคลต่างๆของท่านนะครับ อ่าดีหมดทุกรุ่นเลยนะครับอ่าเรามาชมดูข้างหลังครับ ด้านหลังเขียนวัดปริวาสนะครับ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ นี่ฟอนต์หนังสือสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เขียนเป็นอรหังนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าถ้าผมสะกดผิดก็ขออภัยนะครับ อรหังนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่มาชมขอบครับ เห็นไหมฮะ สวยงามครับ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชายนะ ท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่วงนะครับ วัดปาริวาสนะครับ เห็นไหมครับ ก็สืบวิชาเสือมาจากหลวงพ่อวงนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านได้รับชมนะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ